สวัสดีครับบริษัท A.S.P.CONTROLLER System นะครับ วันนี้เราพามารีวิวแนะนำตู้ control ปั๊มน้ำขนาด 5 แรงม้านะครับผมเป็นปั๊มบาดาลนะครับ ก็คือ เป็นปั๊ม submerse นั่นเองนะครับ ดูดน้ำขึ้นมาเก็บในถังพักนะครับ โดยใช้ระบบลูกลอยไฟฟ้านะครับ เป็นตัวสั่งงาน แล้วก็มี เซ็นเซอร์ flow switch นะครับ เป็นตัวตรวจจับน้ำที่วิ่งมาในท่อนะครับผม คือเป็นตัวป้องกันน้ำแห้งนั่นเองนะครับผม โดย การเติมน้ำมาเก็บในถังพักเนี่ย ก็จะทำงานอัตโนมัติด้วยระดับน้ำหรือใช้ลูกลอยเป็นตัวจับระดับน้ำนั่นเองนะครับผม แล้วก็ ตู้นี้เป็นระบบไฟ 3 เฟส ครับ คุมปั๊มน้ำขนาด 5 แรงม้านะครับผม ระบบไฟก็จะเป็น 380 โวลต์นะครับผม ก็คือประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตู้เองเนี่ยจะเป็นตู้เหล็กกันน้ำนะครับ ฝาชั้นเดียวนะผมสามารถติดตั้งแบบ outdoor ได้นะผม ตู้จะเป็นกันน้ำ นะครับ แล้วก็ จะมีหน้าตู้เนี่ยจะมีหลอดโชว์การทำงานก็คือ เฟส R S T นะครับผม ไฟ 3 เฟสเนี่ยจะโชว์ตรงนี้เลยนะผมมาโชว์หน้าตู้ตรงนี้ แล้วก็ ชุดด้านล่างตรงนี้จะเป็นการโชว์ระบบการทำงานของตัวปั๊มน้ำของเรานะครับ เป็นหลอด off หลอด run overload นะครับ แล้วก็จะมีหลอด ตัวนี้ หลอด Emergency นะครับผม หลอด Emergency ตัวนี้จะติดกรณีน้ำ ขาดแห้งนะครับ หรือตัวเซ็นเซอร์ flow switch ตัวนี้จับได้ว่า ปั๊มน้ำทำงานแล้วน้ำไม่ยอมขึ้นมาเนี่ย ตัวนี้จะตัดการทำงานเลยนะครับ แล้วก็จะโชว์ขึ้นมาเป็นหลอดสีฟ้า นะครับ ถ้าติดตัวนี้ขึ้นมาเนี่ย มันจะมีระบบ 2 ระบบของบริษัท ASP ทำขึ้นมา ก็คือจะมีทั้งระบบ Manual Reset กับ Auto Restart นะผมก็คือตัวนี้เนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราไม่ไปทำอะไรมันเนี่ย เดี๋ยวระบบภายในตู้เนี่ยมันจะ reset ตัวเองกรณีถ้าเกิดว่ามีน้ำเพิ่มขึ้นมานะครับ อีกชั่วโมงหนึ่งหรืออะไรแล้วแต่เนี่ย ระบบก็จะ สามารถกลับมาทำงานได้เองอัตโนมัติ โดยที่ไม่ต้องมากด reset ที่หน้าตู้ตรงนี้ ครับอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดว่าเราเดินมาเจอไฟสีฟ้าขึ้นตรงนี้ เราสามารถกด Manual Reset ที่หน้าตู้ตัวนี้เพื่อให้ปั๊มเราเนี่ยกลับมาทำงานได้เลยนะตอนนั้นเลยก็ได้นะครับผมประมาณนี้นะครับ ตู้จะมีทั้งฟังก์ชัน Manual และ Auto Manual นะครับผม การที่บิดมาที่ Manual เนี่ยเราต้องกด Start เอง นะครับ กด Start เองปุ๊บปั๊มก็จะทำงาน ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ขึ้น run แบบนี้ กรณีกด Start Manual นะครับ การ Start Manual จะไม่สนใจทั้ง flow switch และ ลูกลอยไฟฟ้า นั่นหมายถึงว่าการเติมน้ำเก็บในถังพักเนี่ยเราต้องดูระดับน้ำเอง เพราะว่ามันก็จะทำงานไปเรื่อยจนล้นนะครับผม จนกว่าเราจะมากด stop เพื่อหยุดปั๊มนั่นเอง ครับ แล้วก็มากด start เดี๋ยวจะย่อหน้านิดนึง ตัวนี้นะผมก็คือถ้ากด start ก็ทำงาน กด stop หยุดการทำงานแบบนี้ ตัวนี้เนี่ยเราจะทำงาน กรณีถ้า manual เนี่ยที่เราเลือกเนี่ยเราจะใช้ในกรณีเกิด ลูกลอยไฟฟ้าขัดข้อง flow switch ขัดข้อง หรือเราต้องการ test ปั๊มครั้งแรกในการทดสอบ ดูดน้ำขึ้นมาเก็บในถังพักเนี่ยอยากจะ test ปั๊มก่อนก็ manual ก่อนได้นะครับอาจจะล้างระบบหรืออะไรพวกนี้ก็ได้นะผม ส่วนถ้าเกิดเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยติดตั้งลูกลอย ติดตั้ง flow switch เรียบร้อย เราสามารถตั้งไปที่ auto แล้วก็ใช้ลูกลอยสั่งงานได้เลยนะครับผมตัวนี้ ปิดไปที่ auto ปุ๊บคราวนี้เนี่ยระดับน้ำในถังพักมันลดลงก็คือเป็นการ ที่เราจะให้ ลูกลอยตัวนี้ไปติดตั้งอยู่ในถังพักมันลดลงปุ๊บลูกลอยตกลงเนี่ยปั๊มจะทำงานเองอัตโนมัติ พอทำงานไป นะครับผมมันก็จะวิ่ง น้ำก็จะวิ่งมาที่ตัว flow switch ตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้จะมีใบพายอยู่ในด้านในนี้น้ำจะมาชนปะทะตัว ใบพายด้านในนี้นะผมที่เป็น ตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับก็จะส่งสัญญาณไปที่ตู้ control บอกว่าตอนนี้เนี่ยมีน้ำวิ่งเข้ามาในท่อแล้ว นะผมพอวิ่งมาในท่อแล้วเนี่ย ระบบก็จะ run ไปเรื่อยๆนะผมปั๊มก็จะทำงานไปเรื่อยๆจนกว่าลูกลอยจะสั่งหยุดการทำงานหรือเต็มนั่นเองแต่ถ้าสมมุติว่าตัว flow switch เนี่ย นะครับเป็นการสั่งงานไปแล้ว นะครับเกิดน้ำมันเกิด ไม่มาเนี่ยมันก็จะตัดการทำงานแบบนี้ นะครับผมเหมือนเราปล่อย flow switch ไปเมื่อสักครู่นี้พอปล่อยมือปุ๊บ flow switch ตัวนี้จะตัดการทำงานทันที เราสามารถ สมมติเราเจอแบบนี้เราสามารถกด manual restart หรือว่า reset ระบบได้เลยจากหน้าตู้ตัวนี้นะครับ กดปุ่มสีเขียวตรงนี้เลยนะครับคำว่า reset ตัวนี้ ปั๊มก็จะกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่ง นะครับแบบนี้เลย ส่วนตัว flow switch ตัวนี้กับลูกลอยไฟฟ้านะครับ จะเป็นระบบ 24 โวลต์นะครับแปลงไฟออกมาเป็นแรงดันต่ำเพื่อความปลอดภัยในการเอาไปใช้งานลูกลอยเอาไปจุ่มในน้ำสายขาดสายรั่วลูกลอยชำรุด จุ่มอยู่ในน้ำใครไม่รู้ถ้าเกิดเราเป็นระบบแบบ ทั่วไปนะครับที่ใช้ 220 โวลต์ไปลงเนี่ยอันนั้นอันตรายถ้าสายขาดหรืออะไรพวกนี้ลูกลอยชำรุดจุ่มน้ำอยู่เราเอามือไปโดนเนี่ยก็อาจจะเกิดการ ช็อตเราได้แล้วก็เป็นอันตรายกับเราได้เช่นเดียวกับตัว flow เหมือนกันถ้า เป็นตัวครอบแบบนี้อย่างดีก็โอเคนะผมถ้าเกิดเราเป็นแบบ รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นสแตนเลสแต่ถ้าเป็นรุ่นธรรมดารุ่นเหล็กอะไรพวกนี้นะพอมันผุอะไรเนี่ยน้ำเข้าไปเนี่ย นะครับแล้วใช้ระบบไฟ 220 โวลต์เข้าไปด้วยก็คืออันตราย แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราแปลงหมดเลยนะผมก็คือใช้ทั้งลูกลอยเนี่ยกับตัว flow switch เนี่ยเป็นระบบ 24 โวลต์ทั้งหมดนะปลอดภัยแน่นอนครับ ไฟรั่วมาก็ไม่อันตรายเพราะเราแปลงจาก 220 โวลต์เนี่ยมาเป็น 24 ก็คือ 24 โวลต์ให้มันแรงดันต่ำลงมาไม่ช็อตไม่ดูดแน่นอนนะครับไม่อันตรายกับคนใช้งานนะครับผมตัวนี้ flow switch ของเราจะเป็นทองเหลืองแล้วก็โครงจะเป็นสแตนเลสอย่างดีมาตรฐานนะผมตัวนี้เราจะเลือกใช้แต่ตัวนี้นะครับ เพราะว่า ไปตากแดดตากฝนยังไงตัวนี้มันผุแน่นอนนะครับถ้าเป็นเหล็กเนี่ยมันแป๊บเดียวเอง นะครับมันก็จะผุแล้วก็จะทำให้ mechanic ภายในเนี่ยขัดข้องได้เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้เป็นสแตนเลสทั้งหมดเลยนะผมด้านในนี้จะเป็นโครงและอุปกรณ์ข้างในเนี้ย mechanic ข้างในนี้เป็นสแตนเลสทั้งหมดนะผม คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ข้างในกันบ้างนะครับว่ามีอะไรบ้างนะผมเดี๋ยวเราเปิดเข้าไปแล้วเดี๋ยว ค่อยมา test กันอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราก็เปิดเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับผม เปิดมาข้างในตัวนี้เช่นเคยนะครับ ตัวนี้จะเป็นการ wiring ลงรางเก็บสายนะครับผมตัวนี้ แล้วก็ ระบบกาวนะครับ มีระบบกาวให้ครบหมดเลยนะครับ ความปลอดภัยตัวนี้แล้วก็input นะครับ input ไฟการไฟฟ้ามาเข้าตัวนี้นะครับ ไฟ 380 โวลต์นะครับผม RST neutral ground นะครับ มาทั้งหมด 5 เส้นนะครับ input แล้วก็ output เนี่ยต่อไปที่ตัวปั๊มน้ำจะมีทั้งหมด 4 เส้น มี RST ground นะครับผม ส่วนตัวนี้ Signal นะครับที่เราจะต่อไปที่ตัว flow switch นะครับตัวแรกนะครับช่องแรกก็คือ flow switch ส่วนช่องหลังนี้ก็คือ flow switch flow switch ก็คือเซ็นเซอร์ ป้องกันน้ำแห้งนะครับผม flow นะครับผมตัวนี้เรียกว่า flow นะครับ flow switch flow คือการไหลนะครับผม flow นะครับ ส่วนคำว่า float float ก็คือตัว T นะกำหนดตัว T ข้างหลังเนี่ย ตัว T ตัวนี้ก็คือ float ก็คือลูกลอยไฟฟ้า นะครับผมก็คืออย่าใส่สลับเด็ดขาดนะผมก็คือตอนเอาไปติดตั้งติดตั้งให้ตรงนะครับ flow switch ก่อนแล้วค่อยๆลูกลอยไฟฟ้านะครับ นะครับถ้าเกิดว่าเข้าผิดเมื่อไหร่ก็คือทำงานไม่ถูกต้องนะครับแต่ไม่ช็อต ไม่ช็อตแต่ทำงานเพี้ยนนะครับผม โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ข้างบนกันมีอะไรบ้างนะครับ มีเบรกเกอร์ main power main เลยก็คือไฟ3เฟส ที่มาจากการไฟฟ้าต้องผ่านเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับที่เป็นไฟ3เฟสก่อนนะครับป้องกันการ short circuit นะครับระบบไฟ3เฟสหรือกระแสเกินนั่นเองนะครับผมตัวนี้แล้วก็ ถัดมาตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ control เบรกเกอร์ control ป้องกันการ short circuit ภายในวงจรในตู้ตัวนี้นะครับที่เป็น 220 โวลต์แล้วก็เป็นระบบที่จ่ายไฟให้กับ ตัว phase protection ตัวนี้นะครับผม phase protection ตัวนี้ก็เป็นตัวป้องกันในเรื่องของไฟตกไฟเกิน ไฟขาดเฟส balance เฟสเดี๋ยวเราจะ test ให้ดูนะครับ ถ้าไฟมาไม่ครบเฟสเนี่ยระบบมันจะตัดการทำงานทันที เพราะว่ามอเตอร์ของเราเนี่ยเป็นไฟ3เฟสถ้าเฟสใดเฟสหนึ่งหายไป นะครับผมมอเตอร์เรามีโอกาสพังหรือไหม้ได้เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีระบบป้องกัน นะครับ safety ให้เราแบบนี้นะครับมอเตอร์เราถึงจะ ไม่เป็นอันตรายนะผมแล้วก็ ไม่เสียหายง่ายๆนะครับ ถัดมาด้านล่างตัวนี้เป็น magnetic overload นะป้องกันกระแสเกิน ถ้ามอเตอร์ของเรา เกิดปัญหาเรื่องกระแสเนี่ยตัว overload ตัวนี้ตัดการทำงานแล้วก็ไปโชว์หลอดหน้าตู้สีฟ้าไม่ใช่ หลอดหน้าตู้สีเหลืองนะผมตัวนี้นะผมแล้วก็ถัดมาตัวนี้ เป็นตัว ที่ใช้กับตัว flow switch หรือตัวเซ็นเซอร์น้ำแห้งตัวนี้นะผม ตัวนี้จะไปโชว์หลอดสีฟ้า นะครับหลอดสีฟ้าก็คือหลอดที่ แจ้งสถานะ น้ำไม่มานั่นเองนะครับหรือน้ำขาดแห้งเมื่อเซ็นเซอร์ตัวนี้จับไม่เจอนะ flow จับไม่เจอ Timer ตัวนี้จะ ตัวแรกจะเป็นตัวที่ใช้ในการตรวจจับนะครับก็คือน้ำต้องมาภายในเวลาที่เรากำหนดเอาไว้คือ timer ตัวที่ 1 ส่วนตัวที่ 2 ตัวนี้เป็น auto restart อีกกี่ชั่วโมงนะครับให้ปั๊มเรากลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งเราก็เซตตัว 2 ตัวนี้เข้าไป เพราะว่า มันจะทำงานควบคู่กัน นะครับพอน้ำไม่มาปุ๊บก็จะต้องหน่วง เช่นถ้าปั๊มบาดาลของใครเนี่ยใช้เวลาในการดูด สัก 3 ชั่วโมงแล้วมันแห้งก็ต้องทิ้งช่วงไปอีกให้มันเพิ่มขึ้นมาแล้วค่อยดูดใหม่อะไรพวกนี้นะครับก็จะใช้ timer 2ตัวนี้นะครับตัวแรกใช้เป็นตัว หน่วงก็คืออาจจะหน่วงอยู่ที่ 60 วินาที ส่วนตัวนี้อาจจะตั้งไว้ 1 ชั่วโมงอะไรก็แล้วแต่นะครับของตัวที่ 2 ตัวนี้ ถัดมาตัวนี้เป็น breaker control นะครับของระบบ 24 โวลต์นะครับ ที่เอามาคุมลูกลอยไฟฟ้าแล้วก็ตัว flow switch โดยตัวนี้จะมีชุดแปลงก็คือเป็นหม้อแปลงนะครับที่แปลงไฟออกมาเป็นแรงดันต่ำเพื่อเอามาใช้กับลูกลอยกับ เซ็นเซอร์น้ำแห้งตรงนี้นั่นเอง รีเลย์ตัวนี้ก็ใช้คุมในเรื่องของตัวนี้นะครับผมคุมของตัว flow switch กับ ลูกลอยไฟฟ้า นะครับผม ประมาณนี้นะครับในเรื่องของการทำงานก็คือ อุปกรณ์นะครับก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวเรามา test กันนะครับ test ที่หน้าตู้ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวจะ test ให้ดูเบื้องต้น ในโหมดของ auto อีกครั้งหนึ่ง ถ้าสมมุติว่าเราเกิด manual เราก็กดแบบนี้นะผม เราจะ test ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ manual กด start กด stop ตัวนี้ ส่วนถ้าเป็น auto บิดไปเลย บิดไปเลยนะครับคำสั่งจะมาจากลูกลอยนะครับ ลูกลอยจะเป็นตัวสั่งงาน นะครับ น้ำแห้งสั่งให้ปั๊มทำงาน น้ำเต็มถังพักปุ๊บ ปั๊มจะหยุดการทำงาน แบบนี้นะผม นี่นะครับคือ auto แล้วก็ถ้าสมมติว่าลูกลอยสั่งให้ปั๊มทำงานแล้ว น้ำจะต้องวิ่งมาที่ตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ มาถึงตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้ไม่เกิน 30 วิหรือ 60 วิตามที่เราเซตเอาไว้ พอมันมาถึงแล้วนะครับ มันก็จะมาโดนตัวใบพายตัวนี้ที่วิ่งอยู่ในท่อนะครับ น้ำมาปะทะปุ๊บ ตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้จะวิ่ง สัญญาณก็จะวิ่งไปบอกตู้ control ว่าตอนนี้มีน้ำมาในท่อแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้น การที่น้ำวิ่งมาในท่อเนี่ย นะครับ มันก็จะทำงานต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะผมมองว่าน้ำในท่อเรามีนะปั๊มเราสามารถดูดขึ้นมาได้ แต่ถ้าสมมุติว่า น้ำเกิดแห้งเดี๋ยวเราจะปล่อยมือจากตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้เปรียบเสมือนว่าไม่มีน้ำวิ่งมามีแต่อากาศวิ่งมา พออากาศวิ่งมาเสร็จปุ๊บปล่อยปุ๊บตัดการทำงานทันที จาก run นะครับมาเป็น off แล้วก็ขึ้น Emergency ทันที อันนี้คือน้ำแห้งน้ำในท่อเราไม่มีเลยปั๊มดูดขึ้นมาเนี่ยไม่ยอมมีน้ำมา อันนี้ ถ้าไม่มีระบบพวกนี้เนี่ยปั๊มเราจะร้อนนะครับ หรือดันเกิด run dry หรือว่าอะไรพวกนี้ขึ้นมาได้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้น ตู้ของเราเนี่ยดีไซน์ให้ใช้ได้ทั้งปั๊มหอยโข่งแล้วก็ปั๊ม Submerse บาดาลได้เลยนะครับแต่ตู้นี้เนี่ยลูกค้าใช้กับ submerse บาดาลนะครับขนาด 5 แรงม้าไฟ 3 เฟสเลยเพราะนั้นเนี่ยระบบการป้องกันต่างๆเนี่ยต้องมีให้ครบ อันนี้เมื่อสักครู่ที่มันกลับมาทำงานเองอัตโนมัติ อันนี้คือเข้าโหมดของ auto restart ไปแล้วนะผม auto restart นั่นหมายถึงว่า พอมันทิ้งช่วงสมมติเราไม่อยู่บ้านเนี่ย น้ำมันเกิดแห้งในที่เราไม่เห็นเนี่ย มันก็จะตัดการทำงานให้แล้วเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่ง มันก็จะกลับมาทำงานให้เรา อีกครั้งหนึ่งจนกว่าลูกลอยของเราเนี่ยจะสั่งหยุดนั่นเอง นะครับ แบบนี้ อีกครั้งหนึ่งถ้าสมมติว่า ปั๊มเราสั่งงานไปแล้วเกิด overload เหมือนกันนะครับ overload เราจะหลอกมันว่าเกิด overload นะครับ ตัวนี้ mechanic ของ overload เนี่ยมันจะทำงานตอนมันร้อน ร้อนเสร็จปุ๊บ ตัว mechanic มันจะดีดตัวออกให้ ตัว magnetic เนี่ยมันดีดตัว off ลงนะครับผมก็คือทำให้ปั๊มเราหยุดการทำงาน เพราะว่ามันมองว่าขดลวดของตัวมอเตอร์ หรือตัวมอเตอร์เองเนี่ยกระแสมันเกิน กินกระแสเกินหรือมันร้อน ก็จะสั่งหยุดพักของตัวปั๊มไปก่อนนะครับ save ไม่ให้ขดลวดมอเตอร์มันไหม้หรือเกิดเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับผมตัวนี้ก็จะขึ้นแบบนี้แล้วก็ จะมีควบคู่กันกับระบบน้ำแห้งนะครับ แจ้งเตือนเลยว่าคือตอนนี้เกิดปัญหาขึ้นแล้วนะครับ คราวนี้เราก็ไปตรวจเช็คมอเตอร์ของเรา พอตรวจเช็คเปลี่ยนมอเตอร์เซตอะไร ดูมอเตอร์เรียบร้อยแล้วเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรกับมอเตอร์ นะครับ หรือเรามาดูการเซตค่าตรงนี้ไปแล้วเนี่ย ถูกต้องตามไอ้นี่ไว้หมดแล้วเนี่ยแล้วมีการเปลี่ยน นะครับ มาตรวจเช็คมอเตอร์กินกระแสเกินผิดปกติเอามอเตอร์ไปซ่อมหรืออะไรพวกนี้กด reset ตัวนี้เลย พอใส่มอเตอร์กลับคืนไปก็ reset ตัวนี้ ปุ๊บก็จะกลับมาทำงานได้อีกครั้งหนึ่ง นะครับ ก็จะกลับมาทำงานได้อีกครั้งหนึ่งกรณีถ้า overload เนี่ยมันจะไม่สามารถ ทำงานได้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิด overload ปุ๊บต้องเช็คที่ตัวมอเตอร์ กระแสของตัวมอเตอร์ เท่านั้นนะครับผมถึงจะไปกด reset อีกครั้งหนึ่งได้ overload พวกนี้จะเกิดกับปัญหาปั๊มเก่าๆนะครับผมปั๊มใช้ไปนานๆแล้วจะมีปัญหา นะครับ พอ สมมติว่านะเมื่อสักครู่นี้มันทำงานอยู่แล้วมันตัดน้ำแห้งเราสามารถกด นะครับ ให้มัน สตาร์ทขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งหรือเรียกว่า manual start manual restart นะผมตัวนี้ ถ้าเป็น auto restart มันจะใช้ตัว timer ด้านในตัวนี้เป็นตัว restart ตัวนี้นะครับตัว timer ตัวที่1เนี่ยมันจะนับเลยก็คือน้ำต้องมาภายในเวลาที่มันกำหนดเอาไว้ต้องวิ่งมาจากท่อเนี่ยยังไงมันดูดขึ้นมาเนี่ยจากใต้ดินเนี่ยมาถึงตัวเซ็นเซอร์ของเราเนี่ย ยังไงมันก็ไม่ต้องเกินเวลานี้ แล้วก็ถ้าสมมติมันไม่มีน้ำมาเนี่ยมันก็จะตัดเลย แล้วก็จะหน่วงตัวที่2เนี่ยเพื่อ นะมันจะตัดการทำงานไปเลยแล้วก็หน่วงตัวที่ 2 เพื่อที่จะรอให้น้ำบาดาลเนี่ยเพิ่มขึ้นมาก่อน พอเพิ่มขึ้นมาแล้วถึงมันจะมีการ auto restart ให้เราให้ปั๊มกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เติมน้ำจนกว่าเราจะเต็มถังพักนั่นเองจนกว่าถังพักจะเต็มถึงจะหยุดให้เรานะครับ แบบนี้นะผมการทำงานแล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือตัว phase inversion เดี๋ยวเราจะ test ให้ดู สมมติว่าตอนนี้เนี่ย นะมันทำงานได้ปกติทุกอย่างนะครับ ปกติทุกอย่างเลยนะ ไฟมาครบทุกอย่าง แต่ถ้าสมมติว่าไฟเฟสใดเฟสหนึ่งมันหายไปนะครับสามเฟสแรกเนี่ย RST นะครับเฟส T หายปุ๊บโวลต์ตก โวลต์ไม่ถึง 380 โวลต์เนี่ยมันตกเลยมันจะขึ้น LP ก็คือ phase loss มันจะแจ้งสถานะของเราว่าตอนนี้เฟสมันหายไปเฟสหนึ่ง นะครับ คราวนี้เราก็มาดูหน้าตู้ตัวนี้อ้าวเฟส T หาย ปั๊มเราก็ถึงหยุดการทำงาน แบบนี้นะผม อันนี้คือการ เป็นการป้องกันนะครับผมในเรื่องของตัวปั๊มน้ำนะครับ ในเรื่องของไฟหายไปนะ ไฟตกไฟเกินอะไรพวกนี้นะผม แล้วก็ กรณีนี้ถ้าสมมติว่าไฟกลับมาปกติปุ๊บ นะครับ ไฟกลับมาปกติเนี่ย ระบบจะกลับมาทำงานให้เราเองอัตโนมัติเลยโดยไม่ต้องไปกด reset อะไรใดๆเลยนะครับผม ถ้าลูกลอยยังสั่งงานอยู่ก็ปั๊มก็ทำงานเลย นะครับ แบบนี้นะผม โอเคครับ ฟังก์ชันตู้ก็ประมาณนี้ในเรื่องของการทำงานของตู้นะครับ ตู้นี้เดี๋ยว test เสร็จก็เตรียมส่งลูกค้านะครับ ก็จะมีวันนี้จะมีส่ง2ใบพร้อมกันเลยก็คือตัวนี้จะเป็นชุด control แอร์2ตัวสลับนะครับผมด้วยอุณหภูมิแล้วก็ตัวนี้เป็นปั๊ม บาดาล submerse 5แรงม้านะครับ สั่งงานด้วยลูกลอยไฟฟ้ามีระบบป้องกันน้ำแห้ง ตู้นี้อีกใบหนึ่งนะครับ วันนี้ส่ง2ใบนะครับผม ยังไงก็ ใครเข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ ก็ไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอถัดไปก็ให้กดกระดิ่งทิ้งเอาไว้นะครับ เราจะมีคลิปวิดีโอใหม่ๆ มาลงในช่องของเราเรื่อยๆนะฟังก์ชันตู้ใหม่ๆอะไรพวกนี้นะครับผมสามารถติดตามเราได้นะครับในช่อง YouTube ถ้าไม่อยากพลาดก็กดกระดิ่งทิ้งเอาไว้นะครับผมโอเคครับ วันนี้ก็รีวิวแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะต้องรีบส่งตู้ลูกค้านะครับ ลูกค้าด่วนนะครับผมวันนี้โอเคครับ สวัสดีครับ